ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
คำพูดหนึ่งที่ทุกคนชอบพูดกันว่านอนน้อยแต่นอนนะ
ครับ อืม
คือชอบบอกว่าต่อให้นอนน้อยแต่ได้นอนบ้างก็ยังดี ผมอยากจะเตือนเรื่องนี้คุณผู้ชมครับ
ใช่
เพราะว่าเวลาที่คุณนอนน้อยต่อให้คุณจะนอนแค่นิดเดียว บางครั้งมันจะไปนอนแบบวาบเดียว ตอนที่กำลังอยู่ในช่วงฉุกละหุก อย่างเช่นตอนที่ขับรถไปดูเหตุการณ์นี้กันครับ นี่ครับคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่ารถคันนี้คุณผู้ชมเป็นรถตู้นอนน้อยหลับในปราก
เสาเต็ม โอ้โฮ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทันทีเลยครับ ถนนเส้นนี้นะครับคือถนนข้าวหลามบางแสนครับ ขาเข้าหาดบางแสน จังหวะนี้แหละครับ คือมันวูบแค่เสี้ยววินาทีแหละครับ เอ็นเข้าไปชนลอยแล้วก็นี่แหละครับพลิกเลยครับคุณผู้ชมครับ รถคันนี้เป็นรถตู้สีขาวทะเบียน 9645 กทม คนขับรถตู้คือนายเสรีชัยทองเย็นอายุ 32 เนี่ยสภาพรถเป็นแบบตะแคงข้างๆ อย่างนี้เลยแหละ
ครับ
นายเสรีชัยบอกว่าขับมาจากบ้านบึงครับ จะไปรับพนักงานที่บางแสน พอมาถึงจุดนี้ วูบหลับในขึ้นไป รถเสียหลัก โชคดีที่ตัวคนขับรถไม่ได้บาดเจ็บไม่ได้เป็นอะไรมาก และอยากจะฝากเตือนเนี่ยในฐานะเขาที่เพิ่งประสบอุบัติเหตุว่าพักผ่อนเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอเกิดขึ้นมาแบบเนี้ยมันไม่คุ้มโดยทุกประการทั้งปวงครับ
ข้างล่างสุขุมวิทครับ
ค่ะ
จะขึ้นสะพานเนี่ยครับ
กำลังจะไปไหนคะ
รับพนักงานที่หน้าโรงพักครับ
ไปรับพนักงาน แล้วมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นยังไงคะ
มีวูบหลับครับ
หลับใน แล้วก็เลยเสียหลักเลยเหรอคะ
ครับ
มาเร็วไหมคะเนี่ย
ไม่เร็วครับ
แล้วไม่เป็นอะไรเลย
ครับ
มีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่ขับรถหน่อยไหมคะ
ก็ไม่มีครับว่าพักผ่อนให้เพียงพอครับ
อืม
โอ้โฮต้องพักผ่อนให้เพียงพออะ
เนี่ยแหละ ใช่
ใช่ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านแล้วก็คนอื่นด้วยที่เขาใช้
ครับผม
ครับ
รถใช้ถนนนะฮะ
ผมจั๊ด ธีมะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องวัน 31 จะได้ทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง กับข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ